แค่บันไดนี่ก็กินขาดแล้วครับ เทรลเลอร์สุดหล่อทีมงานพลายชุมพล เป็นบันไดแบบพับเก็บไปที่หางเลยนะครับ ขึ้นแบ็คโฮก็ได้ ขึ้นรถเกี่ยวก็ดี วันนี้ทีมงานพลายชุมพลนะครับ เอาอีกคัน มาลงเกี่ยวที่บ้านหนองพิมานเหนือ ตำบลกระเบื้องอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เจ้าศิษย์เจริญการช่าง เดินลงมา นิ่มๆครับ
อย่าอันนี้ร่ม
นี่นะครับข้าว
พอบาดาลเลยนี่
แปลงใหญ่ๆยาวๆครับนู่นเลยไปถึงนู่นเลย โอ้โหใหญ่มาก กะว่าวิ่งสองรอบเอาให้เต็มอุ้มเลย 2024 โบคู่นี่ โบคู่แจ่ม
ขี้ตมปั๊บมันสิเป็นล็อกๆน้อยๆ เออ ไปยังเราเข้ากับแบกโลดเลย
ออกงานได้4 วันครับ เตรียมตัว ลุย นะครับโฉมใหม่นี่ใช้ไรเหลือเกิน นี่ครับสภาพข้าว ไม่มีล้มสักต้นเลย ได้เวลาลุยครับ ไปแล้วนายาวครับ ความกว้างไม่เท่าไหร่แต่ความยาวนี่ เกือบเกือบกิโล โอ้ เสียงอะไรเอ่ย เสียงยังล่ะ เป็นยังล่ะ เราย้อยปั๊ม
แม่นดีแล้วบ่ตี
อ๋อดีเดี๋ยวบ่คือบ่เขตบ่นั่นเนาะ
แม่น นี่
ขางนี่บ่ข้างขางพุ่น
ข้างนี้ครับ นอดอีหยังเลยสิโอ้ งานเข้าเลย
ตัวอังกัน
ไป ยืมพญามีจากเขา
ยืมด้วย
ยืมน็อตบ่
ยืมน็อตพญามีจากเขา
เออเมื่อนั้นเราขาดเรามีอยู่
ยืมน็อตพญามี
นี่ครับ
เออรถขาด
น็อตยอยกากบาทปั๊ม ฝั่งนี้
จากเหลียวเห็นเราขี่ปีกาบอก
เราขี่ไปหมดแล้ว
นึกว่ากินตอเข้าไปในตู้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
แมนแมน
ไม่มีอะไรเสียหายมาก มีแค่น็อตขาด นี่ครับ
สี่ตัวตัวเบอร์14
ที่ตัว
นี่ตัวใหญ่ ไม่จะกินเหลือนี่จนหลุดลงแล้วข้างอยู่ในใบแขนผิดเนี่ย น้อย
ท้องแยกคุณเนี้ย เนียนจะขึ้นไปอันนี้เลยไปหาถนนใหญ่เลยน่ะ
นี่เอาน็อตออก
วันนั้นนี่ศักดิ์สุพรรณกันช่าง วันนี้ เป็นคันนี้ครับ ตัวเดิมแต่ว่าวันนั้นนี่ศักดิ์สุพรรณนี่โอ้โหเละ กระจุยเลยครับ
แล้วมันซื้อไหนเลย ฮะ ไปหาเอาไหนเลย ก็จีทางฝากกูดี
ต้องยกรถกลับไป เคมที่อู่วันนั้น แต่วันนี้เอาน็อตมาใส่ก็โอเคครับ ต่อไปทีมงานก็จะไปหา ซื้อน็อตมาใส่นะครับ แล้วก็ลุยกันต่อไป โอเค ไม่มีอะไรมาก สะดุดเล็กน้อยครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน ลาไปก่อน สวัสดีครับ